มาดูปลาวันนี้
นี่แล้วก็บอก
ได้เยอะมากปลาวันนี้
ดุกได้ ไอ้ดุกไม่เอาไปบ้าง
ไม่เอาปลานิลอย่างเดียว
ทายนั่นน่ะ ทาอะไรวะ รสดีอ่ะย่าง
ดีเลยวันนี้เข้า แบบ ไม่หวาดไม่ไหวเลย เบ็ด3-4 คันเอาไม่นี่เลย
แต่ก็เลยดูขนาดนี้เยอะแยะเลย ไอ้ดุกไม่เอาเหรอ
เอา พอแล้ว ดูปลาวันนี้ครับ เยอะมาก ได้เยอะจริงๆปลาวันนี้หมดไม่หวาดไม่ไหวเลย ได้เหยื่อจากคลองขวางมา กินแบบ ไม่ไว้หน้าเลย
บอกว่าหย่อนเป็นกินเนี่ย
หย่อนลงเป็นกินหย่อนลงเป็นกินอ่ะ โอเค สวัสดีครับวันนี้มาตกปลา คลองทวีเหมือนเดิมเหยื่อที่ใช้ก็คือไส้เดือนกับ ขนมปังนี่ไม่รู้ว่า จะมีตัวไหมวันนี้บรรยากาศก็ดีอยู่ จะลองลงเบ็ดดูว่ามันเป็นยังไง มาแล้ววันนี้
เออใช่
โอ้
เออ
นี่ มาแล้วปลานิล
ไซส์อย่างนี้เออค่อยชั่ว
ให้มันมีหน่อยไซส์
อืม
วันนั้นหวานแหได้แต่ไซส์นี้เหรอ
เออไซส์นี่แหละ
มีแล้วมีแล้วมาแล้ว ไซส์ใหญ่ๆมาแล้ว ได้ไซส์นี้7-8 ตัวก็พอแล้ว ไม่น่ามันดึงแรงอยู่ ปลานิลปลานิล
ไซส์นี้เลยค่อยชั่ว
ไซส์นี้ใช้ได้แล้ว หายากอยู่ไซส์เนี้ย นานๆเจอที แต่วันนี้เข้าดีปลาเข้าดีแต่ตัวเล็ก เพิ่งเจอตัวใหญ่เนี่ย แต่คงมาเรื่อยๆแหละตัวใหญ่ กระตุกแล้วกระตุกแล้วไม่รู้ปลาอะไร ไม่รู้จะตัวใหญ่หรือเปล่า มาแล้วมาแล้วไม่รู้ ตัวใหญ่หรือเปล่า มาแล้วมาแล้วพอดูตัวดูตัว ไซส์จะไซส์ไหน ปลาไหมเนี่ยอยู่หรือเปล่า โอ้โห ไซส์
บอกแล้วว่าตอนนี้โอ้
ตอดดีแต่ไซส์นี้วันเนี้ย ไซส์นี้คือปล่อยครับปล่อย เล็กเกิน รออีกสักเดือนหนึ่งว่าถึงจะโต น่าจะอีกสักเดือนหนึ่งถึงจะโตลากแล้วไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า ลากแล้วลากแล้วอยู่หรือเปล่า เรามาดูไซส์กันว่าจะไซส์ไหน ไซส์ไหน มาแล้วมาแล้วไซส์ไหนน่าจะมีไซส์อยู่ แต่โขกว่าไม่รู้วิ่งพูดปัดเลย โอ้ยปลา
โกบแหน่ะ
ไม่ใช่ปลา
ไม่โกบไอ้นินอ่ะ
มีไซส์อยู่
จระเม็ด
จระเม็ดจระเม็ด จระเม็ดก็มาแล้วจระเม็ด สงสัยกินเม็ดโฟมมั้งไอ้พี่หน่อย
นะ
สงสัยเม็ดโฟมเปล่า สงสัยจะเข้าเม็ดโฟมเปล่าเนี่ยจระเม็ดมาแล้ว มาแล้วมาแล้วจระเม็ดก็มา เมื่อกี้ลองเกี่ยวเม็ดโฟมดูมาจระเม็ด แต่ไม่รู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวคอยดูแล้วจะเกี่ยวใหม่เม็ดโฟม
ตัวซ้ำเนี่ย
จระเม็ด จระเม็ดมาสองตัวแล้ว มาแล้วฟาร์มไส้เดือนคลองขวางมาแล้ว
มึงเอาแค่นี้ก็ดีแล้ว
ฟาร์มไส้เดือนคลองขวางมาแล้วเนี่ยดูไซปลา
มันไม่น่าให้กินเลยอย่างนี้
ใครต้องการ ไส้เดือนน่ะสั่งได้ครับ นี่
ไม่สมดุลกับปลาเลยไส้เดือน
เอามาให้มันกินหน่อยมันจะได้โต ปลดไม่หวานไม่ไหวเลยถ้าเอามาสัก7 คันนี่
โอ้ย
คงสลบเนี่ย มีอะไร
โอ้
โอ้มาแล้วมาแล้ว
นวลจันทร์
นวลจันทร์นวลจันทร์ก็มา
นวลจันทร์มาแล้ว
เหยื่อของขวางนี่แน่นอน
เหยื่อของขวางแน่นอนไว้เนี่ยใครสนใจสั่งซื้อได้เลยเนี่ยอ้าวโยนทิ้งทำไมอ่ะ
คุณกำนี่
โอ้โห
<laughs> ว่าจะคว้าตัวอันนี้หน่อยเพิ่งจะเทไปเมื่อกี้แบบ อันนี้มันกินนานแล้วไง
โอ้ นวลจันทร์นวลจันทร์
นวลจันทร์มาแล้ว
ไซนี้
ดีนะเหยื่อของขวาง
เจ๋วเลย
โอนตายทำไม โอ้แค่นี้ก็หลายแล้วโอ้ตัวเล็กตัวน้อยเอาหมดดีกว่า
ไหน
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
เมื่อกี้
เก็บไว้ก่อน
ตัวน้อยแต่ไม่ไปบอกนะ
เดี๋ยวไปบอกเพื่อน เราต้องเก็บไว้ก่อน
เราเก็บก่อนมึงอย่าไปบอกเลยเดี๋ยวกูต้อง พอแล้วกูทิ้งนะมึงนะ
ไปบอกเพื่อนมัน
ต้องเก็บเอาไว้ก่อน
โอ้มาแล้วอยากจะเชื่อเลย
กินแล้วเหรอ
เหลือแล้ว บอกแล้วไงถ้าจะเอาตะเพียนเอาตรงนี้
โอ้ ยเป็นไงเป็นไงได้เดือนของขวางเป็นไงโอ้โห
สองเลยครับสอง สอง
สองกูเลยสองตัวเลยดูโอ้โห
ของเขาดีจริงต้องยอมรับครับไส้เดือนคลองขวางเนี่ย
โอ้ทีเดียวสองตัวเลยเป็นไง ได้เดือนของขวาง
ไส้เดือนคลองขวางของเขาดีจริง
โอ้ โหได้แล้วเรา กินแย่งจุ๊บแล้ว โดนมา
แต่ตัวนี้ปล่อยก่อน
นั่นโอ้ ยกนี้ เอาปล่อยทำไมเดี๋ยวก็ไม่บอกหรอก
ปล่อยไปตัวหนึ่ง มันเล็กตัวนั้น ตะเพียน เอาไว้แต่ตะเพียน
มีกินแล้ว อะไรวะ งงว่ะ
เลยใช่ไหมปลาอะไร มาอีกแล้วนะ
มาแล้วนวลจันทร์
มานวลจันทร์มาอีกแล้ว
โอ้ใส่ไม่ทันเลยเว้ย
โอ้วันนี้ใส่เหยื่อไม่ทันเลยคนวัดคนหนึ่งคน พูดปลาอีกคนหนึ่งคนใส่เหยื่ออีกคนหนึ่ง ตอดจึ๊ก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 อีกแล้วดึงอีกแล้วเราดูตัวหน่อย ความสับไหน
ตีลงไปดึงปั๊บเลย เนี่ยเหยื่อ
ตัดอย่างเดียวเลย
โอ้ย
<laughs>
ตัวมันเล็ก
ไม่ไหวแล้วต้องตีไปไกลๆแล้ว
อยากวิ่งก็ต้องใกล้ๆ
<laughs> ถ้า
ไม่อยากวิ่งก็ไปไกลๆ
ไซส์นี้ต้องปล่อยไปให้เรียกเพื่อนตัวใหญ่มาหน่อยมันจะไปเรียกตัวเล็กมาอีก
วิ่งน้ำเลย
เกือบตกเลย
ดึงอย่างแรงอ่ะนั่นตัวขาวขาววิ่งขาวขาวอ่ะ
ขาว โอ้ยโก
ตะโกกใหญ่ ตะโกกตะโกก
ไอ้ข้ามไปเลยแตก
มาแล้วไซส์ใหญ่มาแล้ว
โอ้
ใหญ่เลยตะโกกตัวเนี้ย โอ้โห ไซส์นี่เลยไซส์ ใหญ่สุดแล้ววันนี้ตะโกก
เนี่ยเข้ามาลูกชายตกที่ตรงบ้าน
ตะโกก
สะพานหนึ่ง
ตะโกกมีปลานิลมีปลาดุกมีแล้ววันนี้ได้ทุกปลาแล้วตะเพียนมี
ไปแล้ว ปลาทับทิมก็ได้แล้ว
มีปลาทับทิม
แม่ตัวใหญ่กัน
มีหน้ามันลากแรงเมื่อกี้เนี่ย
โอ้เสียงนั้นแกรกเลย
ดีนะจับทันนะ <laughs> ถ้าไม่อยู่ใกล้แล้วล่วงอีกนั่นน่ะเอาขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาดิ สุดยอดแล้ว แหมเกือบคว้าไม่ทันเลยเมื่อกี้
ไอ้นินไอ้นิน
ปลานิล
ไอ้นินใหญ่อยู่ พอได้อยู่
ไซส์ใหญ่อยู่เนี่ย
ไหน
ไม่ต้องเหยื่อล่อใช่ไหม
เออไม่เหยื่อรอดแล้วอันเดียวก็เป็ดตัวเดียวนี่แหละ
โอ้โห
พอตึงมือก็กูสวนตึงมือกูสวนเลย นี่แหละ
แล้วของวิเชียรว่าอะไรจะดึงสักทีเนี่ย
ไม่ นี่แก
ไม่ใช่เบ็ดตัวเองมันไม่นี่ใช่ไหม
ตึงมือสวนตึงมือ
เอง
เออ โอ้มันไม่ใช่เบ็ดตัวเองเบ็ดคนอื่นมัน
อ๋อผิดมือ
ไม่ชินมือ มันมีหลายชนิด
เยอะแยะเลยวันนี้ได้เยอะนะเนี่ย
วันนี้ได้เยอะ
ไอ้ดุกนะ
ได้เยอะมากปลาวันนี้
ไอ้ดุกไม่เอาไปบ้าง
ไม่เอาปลานิลอย่างเดียว
ท้ายนั่นน่ะ ปลาอะไรวะ รสดีอ่ะย่าง
ปลานิลอย่างเดียว ไปนึ่ง
เดี๋ยวเขาไปกล้องเขาพี่เขาไปเขา
เดี๋ยวแกก็เลือกปล่อยตัวนี้ ตัวไหนมันเล็กก็ปล่อยไป เรา ไม่ได้จะเอาทุกตัวขนาดนั้น คุณก็แบ่งกันไปเลย
เดี๋ยวตกจริงๆหมดเลย ว่าอาทิตย์ที่แล้ว นั่งตกฝนตกฝนตาแล้วผมก็ไม่กลับมาแล้ว
วันนี้ปลากิน ดีเลยวันเนี้ยเข้า แบบ ไม่หวาดไม่ไหวเลย เบ็ด 3-4 คันเอาไม่นี่เลย
ก็เลยดูขนาดนี้เยอะแยะ แต่ผมไม่เอา